ถ้าเกิดว่าติดไอ้นี่มา
ทุกคนดู
auto recovery มาก็ไม่ทันอีหรอก
ก็อะไรคะก็กริบใช่ไหม
อืมก็กริบอ่ะ
จะได้ shotgun
อุ้ยหรอ
Nikolai, you're just a suka, aren't you? Take it off his camera.
เบะ <laughs> นางก็พร้อมใจกันอีดอกไปหมดเลย
This device may not be lethal, but I only need the slope away.
แล้วพร้อมใจกันยิงกล้องสุดฤทธิ์อีดอก
พวกเอ็มโม่
Hacking.
นางติดติดอะไรมาติดแฮกหรือว่าติดมัลแวร์อะติดติดแฮกแน่เลย
Slip into something more comfortable, okay?
อันนี้ไม่มีหล่อนไปเลยอันนี้ไม่มี เนี่ย เหนียวตัวจังเลยอาบน้ำจังเลยเนี่ย ว้าย อีดอกมองไม่เห็นโทษที อะไรวะ
เอ้าหล่อน อีดอก
ทำไมอ่ะ ไม่ไม่เห็นมีเลยอ่ะเอาอยู่นี่เหรอ
อีดอก เออ อีดอกโหดมากอ่ะ
มองไม่เห็นอ่ะ
You have a key.
โอ้
I doubt you will live to use it.
ข้างหลังก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอ้าทำไมไม่โดนเหรอ
เอา เอาอีดอกไม่เห็นแคนกับดักเลยอ่ะ
โอ้ยไม่โดนอ่ะเออกับดักไม่โดนอ่ะเพลีย
มันอันนี้พอดีมันปิดประตูพอดีอีดอก
อีดอก
ขี่ไหม
เออ กับดักไม่ออกไม่นั่นเลยอ่ะ โอ้
เสียดายอ่ะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ระวังที่พื้นแล้วก่อน โอ้ย โดนจับอยู่ เออขอบคุณค่ะ เอ้าทำไมอ่ะ
อืม มันระเบิดใส่ฉันอะฉันกำลังจะไปหยิบไง
อ๋ออ๋อ อ๋อที่พื้นอืม
แป๊บนึงนะ
Even three of you can't take one of me down.
ฉันถืออยู่เหรอเอาสองอันดีกว่าเอา
อยู่ไหม
So many
ดงกับดักมาหมดอีดอก
อืม ปืนเออกระเอยดอกโอ้ยมาหมด
ซอมบงซอมบี้มาหมดอีดอกแต่ซอมบี้นางไม่ค่อยแรง
<laughs>
แต่ซอมบี้นางไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
เออ
ดักไม่ค่อยแรง
นะ
Ready!
No, young. I would not make it so easy.
ดอกเนเมซิสนี่หว่า
อืม
ดอก
Locked. I'm I'm infection levels elevated.
โอ้ยติดพิษอีก
เออ
Distract, I will end.
ไม่ไม่มีอ่ะหล่อน พุ่มพวงหล่อน อ๋อไม่มีเลยเหรอ มีป่ะพุ่มพวงอ่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้หล่อนอยู่ตรงคอริดอร์นี่ไง
อ๋ออยู่นู่นอ๋อ เอาไปซ่อนอยู่แล้วเหรออีดอก
Security guard now.
เออนะเอาไปซ่อนอีมุมนั้นนะเข้ายากหายาก
Yes, infection was inevitable. Let's get out of here before it gets worse.
เลิศ
หลอดข้างหน้ามีป่ะมีหลอดระวัง โอเค
อะไรระเบิดวะเมื่อกี้เนี้ย
I apologize for the short interruption in your service.
ไป ฉันโอเคแล้วฉันไปละ
Check this out.
Hmm. I will find another way to stop
That's locked. Oh, oh.
โอ้ย
You. <laughs> You do not. First I take your sight, then I take your life.
ระวังเด้อ
อีดอก
I might be able to see something.
Get it over with. Stop resisting.
โอ้อีดอก
Uses virus dead walking.
ไป
World we live in.
อุ้ยดีอ่ะนางเปิดฮิวพอดีเลยอ่ะเลิศมากอีดอก
Fuck you, Nikolai.
หล่อนล่อไว้ก่อนที
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วหล่อนหล่อนเดือดอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
ว้ายหล่อน ว้ายหล่อน
อืมเกือบ จะดาวแล้ว
หี ออกมาแล้วมาแล้ว
ไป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 
ทางประตูตรงนี้หล่อน
เออเออเออกำลังไปกำลังไปครับ นางไปแล้วนะระวังนะนาง ไปแล้วนะ
I don't like being watched. Not even close.
หล่อนกล้องขวากล้องซ้าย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 
ดอกนางนางชิวไง
Here.
โอ้ย
นางชิวอยู่กับหล่อน
รถ
ไม่ได้เหรอหล่อนอันไง
ยังยังยัง โอ้ยหมาอีกอีดอก ไป
Pick it up! Let's go!
I would like to say as a group you impressed me, but my mother always told me never to lie.
Check this out.
รถ
อุ้ย มันได้ด้วยเหรอวะแบบนั้นอะ
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะก็
หมายถึงว่ากำลัง
All healed.
ได้สิก็เพื่อนเพื่อนยิงแล้ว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 แจนก็แฮ็กต่อให้ไม่ทำงานต่ออีกรอบนึงอ่ะ
กำลัง อุ้ย ฉันนึกว่ามันไม่ได้นะเนี่ย
ได้สิ
โอ้อีดอกดีอ่ะ
โอ้อีดอกฝรั่งเขาเล่นกันคลิปนี้ตลอดหล่อน
โอ้อีดอกเลิศอ่ะอันเนี้ย
อืม
คือคือต้องยอมนะอันเนี้ย
อืม
ฉันเพิ่งรู้ว่ามันได้นะเนี่ย อีดอกเลยก็อะไรคะ
หล่อน ทางไหนวะ อันไหนวะเนี่ยเดี๋ยว
Well, shit.
อันไหนวะ อ๋ออันซ้าย อุ้ยโดนด้วยอีดอกหี อุตส่าห์หลบแล้วนะอีดอก
Disabling the camera.
จะมาเปรี้ยวกับเจ๊
หล่อนที่พื้น นั่นไงไม่ทัน
ว้ายหลอน
Get your eyes off me. Picking up this camera.
ไป
เอาสีดอก
I can
ลมยิงกันหี่ไหมอีสัตว์
auto auto ระวัง auto โอ้ย เออ
Just as I thought.
อุ้ยสีเขียวหมดอีดอก ไม่ได้เด้อไม่ได้เด้อ
ว้าย
หล่อน นั่นไง
เอาทำไมอ่ะ ก็ใช้แล้วนี่
มันเพิ่งวางแล้วว่าหล่อน
วาย บ้าฉันก็ใช้แล้วอ่ะ ก็เมื่อกี้ใช้บาตอนแล้วแล้วทำไมมันระมาระเบิดวะ ดอกทอง หลอดไม่เป็นไรตายตายไป
ฉันนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฉัน
หล่อนระวัง
เอาอีดอกตายอีกคนนึง นางนางนางจะ นางหิวไม่ทันเหรออ๋อทันทันแล้ว
ทันทันทัน
ไป เอาอีดอกไม่โดนเหรอ ไปละ ยิงกล้องต่อเลย
อืมหล่อนระวัง โอ้ยแจน
เลิศ ตรงไหนวะ
อืมหาที่ หล่อนนู้นเลย
Stand back, everyone.
อืมอีดอก
Trained door
มายัง หล่อนช่วยด้วย ที่พื้นที่พื้นระวัง กล้องนี้กล้องนี้ อ่ะกล้องมาแล้วกล้องมาแล้วที่พื้นที่พื้นระวังที่พื้น นั่นไง
ใส่อีดอก
ออโต้เหรอเอาอีดอก
This is mine.
ดอกยิงกันหีไหม
หล่อน แป๊บแป๊บ โอ้ยหล่อนระวัง
อืม
อ้าวหล่อน
เลิศ
โอเคเลิศ หล่อนระวัง
เลิศ
ไป ทันไหม หล่อนเร็ว
เลิศ
Finish them and show them what they can do with that.
โอ้ยอีดอก
ดีนะวิ่งเข้าไปก่อนอีดอก
อะไรนะ
ดีนะวิ่งเข้าไปก่อนอีดอก
เออ
ไม่งั้นก็อะไรครับตายหมู่อี
ก็กริบมา เดี๋ยวกริบหมู่อีดอก
<laughs>
ไม่ได้เด้อ
อีดอกเกือบกริบหมู่แล้วมึง